ได้แหม ค่อยๆ ขึ้น มาจ้า เอามือมาอี้ก่อน
อ๋อ อี้
เออ แล้วก็มาอี้ ก็มาอี้ เออ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ลง
มันบ่ได้แล้วครู บ่าวผมจะปิ๊กละ
เดี๋ยวไหนๆ ก็มาแล้ว เดี๋ยวสอนรำมวยบ่เจ้า
โอ้ รำมวยนี่สิจะง่าย
มอคือแบบมาค่ายมวยแล้วรำมวยจ้างละ
โอ้ ได้เลย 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 ได้ อี้ได้ ผมจะรำเลย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เจ็บเนื้อเจ็บตั๋ว ไอ้ควาย
ผมเอาไว้นี่เลยครับ ไป รำมวยครู โอเคจ้ะ ไป สอนเลยครับ
เดี๋ยว อย่างแรกอะ ก็ต้องวนแวดเวทีก่อนเจ้า
วน
เจ้า
เตียววนเลยครับ
สักสองรอบ สักสองสามรอบ จริงๆ ต้องสามรอบ แต่ว่าลองวนผ่อก่อน
โอเค วน เตียววนเลยนะครับเนาะ
เจ้า
เดี๋ยวแก้วเบียร์ปิวติดหัวอีกแล้ว
อย่างอี้ถูกก่อครับครู ผมเตียวอี้ถูกก่อครับ
บ่ใจ้
อ๋อ
อี้ กาดไว้ข้างหนึ่ง กาดไว้ข้างหนึ่ง
โอกาส
แล้วก็อี้ไป แล้วก็ไป โอเค
อย่างอี้ได้เลย
ได้เลย
อ๋อ
มันจะลูด ฮูด ฮูดไปจ้ะเอามือฮูดไป
อ๋อ ฮูด
แม่
อ๋อ มือฮูด
เออ แล้ว
นิ่งเฮ้ย
อ้าว คิงจะฮูดตวยฮากา คิงฮูดตวยฮากา
ไอ้ ว้าย
คิงมาเลย ถ้าคิงแน่ คิงมาเลย ใส่ อ่ะ ฝึก อ่ะ ฝึกมา อ่ะ คิงฝึก อ่ะ ฝึกละ มาเลย คิงมาเลย
นั่น คู่ซ้อมยิงอ่ะ
โอเค
เอาต่อ เอารำเลย
อันนี้แบบ
มา คิงมาเป๋นก๋ำลังใจ๋ฮากะ
เออ ฮานั่งเชียร์นะ
เออ กล้องก็อยู่ฮะ
โอเค
ลอง แรก อย่างยายแหมครู ฝึกอย่างยายแหมครับ
ย่อลงเจ้า ย่อ ย่อ ก็ก้อยย่อ ย่อ ก้อยๆ ย่อลง นั่งอีก
ขอนั่งอ่ะ
ได้ก่อ
ได้
เตียวน้องเสียมสั้นขนาดนั้น
ครับ
โอเค เอามือเจ้า แล้วก็ไหว้ ไหว้ตวยครูนะ
ครับ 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 ครับ
เออ มา
ผมนี่ตั้งใจ๋ขนาด โอ้ นี่มันขึ้นอะ
นักเรียนชายถูกก่อ นักเรียนชาย นักเรียนเสมรำถูกก่อ
เป๋นก๋ำลังใจ๋ เอาเลยครับ ตามสบาย
ตะกี้เรียนเสมรำถูกก่อเจ้า
อันนี้มันบ่ได้นี่ มันเป๋นอุรังอุตังไปแล้วครู บ่าเดี่ยวเนี่ย มันใหญ่ครู ครูไปเลย มาลุงชายมา
ตบมือตวยเด้อ ตบมือตวยเด้อ
ตบมือตวย เปิ้นบอก เอา อี้ใหญ่ครับครู เอาอี้ใหญ่แหม
แล้วก็เอามือขึ้นนี่ เอาขาขึ้นนี่ โอเค ก้อยๆ ต้องมีสเต็ป ต้องมีสเต็ป
อ๋อ สเต็ป
โอเค แล้วก็ยกอี้ อี้ตวย
แม่นเลยครับ ครู คนมาใกล้ๆ ผมมา ผม ครับผม มันขาดความอบอุ่น
ตั๋วเฮียนจั๊นไหนแล้วนี่
ป.6 ครับ
ป.6 เลย
ครับ
โอเค
เอาอย่าแหมครับ ยื่นไป
แม่น ก็ก้อยอีกอะอีกอะ
ก้อย
เออ เหมือนรำวงอะ เหมือนเฮารำวงอะ
ครับ ยกขึ้นไปนี่หมายความว่าบ่สามารถจะตดได้
<laughs>
ตดบ่ได้ไหมก่อครับครู ตดได้ก่อ
โอ้ ยิงก็ตด ยิงยังบ่ตด
ไม่ได้ครู เกรงใจครู ครับครู ไอ้ใหญ่ครับ
แล้วก็ยกเท้าตามครู เออ แล้วก็ เออ เหมือนเฮารำวงอะ เหมือนเฮารำวง
ไม่ใหญ่ครู จะสอนผมเต้น
มันเต้นละ มันไม่ใช่ไหว้ครู
เออ ข้าก็งงอะ อย่างใหญ่คือเฮาโยกติ๊กๆ ครูอย่างใหญ่ครับ ผมบ่เข้าใจ๋ครูเนอะ
นักเรียน นักเรียนเตรียมรำอี้ก็ปอละ หื้อจมูกพอละ
อ๋อครับ แล้วใหญ่ๆ แหมครับ ไปตางใดแหม
ปอแล้วเจ้า
ปอแล้วอี้ เอ้า
รำพอนะ
โอเคครับ
รำอย่างอี้ปออะ อี้ปอ ท่าอี้ปอ
โอเค
บ่ใจ้
ได้ก่อ
ท่าอย่างตะกี้
อ้าว ก็ถูกแล้วเหรอ
ท่าอย่างตะกี้นะ ตี้ครูสอนนะ
ไม่ใช่
ได้แหม ค่อยๆ ขึ้น บ่ใจ้ เอามือมาอี้ก่อน
อ๋อ อี้
เออ แล้วก็มาอี้ แล้วก็มาอี้ เออ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็ลง
มันบ่ได้แล้วครู ผมเจ็บ
บ่ได้สักอย่าง
เอาอย่างตี้มันง่ายๆ ไปครูป่ะ อี้มันแค่ยากไปหน่อยครู มันมาอย่างเงี้ย ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
อ่ะ เอาท่า อี้บอกท่านี่
ครับ ครับ
ถ้าได้นี่เลิศ เอาไปอวดเจ้าหมู่ได้ละ
โอเคครับ
สาวน้อยปะแป้ง
สาวน้อยปะแป้ง เอาครูมา จึ๊บ
เฮาก็ได้ ประเดี๋ยวนี้เฮาเป๋นสาวน้อยอยู่
โอเคครับ
อี้ขึ้นมา แล้วก็อี้ อันนี้เฮาแยงแว่นอยู่
อ๋อ แยง
ฮะ แล้วก็ยกขาขึ้นไปนะ
ยกขาขึ้น
แล้วก็
เกี้ยวกิ๋นครู เกี้ยวกิ๋นผมครู ครูเกี้ยวกิ๋นครู กิ๋นแต๊นะ นี่อู้แต๊นะครู เกี้ยวกิ๋นแต๊ครู นี่ผมบ่ใจ้เล่นครูครับ ของจริงครับ ครับ
นักเรียนจะ
ผมเจ็บเถอะ จบ จบ จบแล้วครู เลี้ยงข้าวเถอะครู เลี้ยงข้าวผมครับ ลุงชัยเถอะครับ โอเค ผมอิดขนาด
โอเค
ครับผม
นี่ก็ อันนี้ก็จบหลักสูตรมวยไทยแล้วนะเจ้า เดี๋ยว
ครับ
แต่อี้ปอละ เดี๋ยวปาไปเลี้ยงข้าวแล้วกั๋นเนาะ
ครับ แต่ถ้าต่อไปใค่ต๋ายวะ แม่ต๋ายวะครับ
เจ้า ถ้าใครสนใจอยากมาเป๋นนักมวยแบบน้องเสียมน้องชัยก็มาตี้ค่ายเอกบาร์เบอร์นะเจ้า
ครับผม